สวัสดีครับทุกๆคนอยู่กับผม thee on tour นะครับ วันนี้เราจะไป ลงทะเลกันนะครับ เราจะไปตกปลากันนะครับ ก็จะเป็นยังไงก็เราไปติดตามรับชมกันเลยครับ ครับทริปนี้เรามากับไต่ตองนะครับ นี่คือเบอร์ติดต่อนะครับ แล้วก็ช่องทางการติดต่อนะครับ ก็ rate อัตราค่าบริการก็ตามนี้เลยนะครับ วันนี้เราลงเรือกันตอนหกโมงเช้านะครับ ก็ เริ่มจะลงเรือกันเลยนะครับ เราจะออกไปตกตามหมายนะครับ หมายที่เป็น พวกก่ำปลาทูนะครับ
หนึ่งสองสาม
ครับ ตอนนี้เรือก็กำลังออกจากฝั่งแล้วนะครับ เราก็มาถ่ายรูปกันสักนิดนึงนะครับ
โผล่โผล่ถ่ายรูปถ่ายรูป หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
So I found the strength to say it. It was harder than catching the moon. And when the words fell out, I saw the warmth filling the room. So I gathered the strength to lift it, and you picked it up and laid it down. And you picked me up and I am found. Oh, oh, oh. It's without a cause. Sometimes it's just because I think we found it. Oh yeah, we found it again. Oh, it never faded.
ครับทุกคนตอนนี้เราก็ขับมาถึงหมายแล้วนะครับ ใช้เวลา ออกเดินทางจากตรงฝั่งมาถึงตรงหมายเราอยู่ประมาณสัก สี่สิบห้า นาทีได้นะครับ
โดนแล้วของใหญ่ของใหญ่ของใหญ่
แม่งตีลมมันพาไปไง
ของใหญ่
ขึ้นนู่นเลยขึ้นเชือกเลยนะ
ดูคันยังงอเลยอ่ะ
โอ้ยดึงไม่ขาดด้วยเหมือนกัน
คันยังงอ
ขนาดสายกูเล็กนะเนี่ย
เราวิ่งนะครับเราวิ่งนะครับ
อ้าวไม่
โอ้ ขาดแล้ว ได้แล้วครับนี่ครับนี่ครับปลาสีขนนะครับโอ้ สุดยอดเลยครับ นี่ครับดูเหยื่อกับปลาดิครับโหปลาที่นี่ดุจริงๆครับเหยื่อตัวใหญ่ก็กัดนะครับ เหยื่อคงไปคงมาข้างล่างก็อยู่ในดงนะครับอยู่ในฝูงนะครับไม่ใช่ฝูงปลาฝูงตอ <laughs> ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว ครับ
อ้าวไม่เกี่ยวหมดเลย เกี่ยว
ครับอย่างนี้ก็โดนขาดกันไปแล้วนะครับ ไม่ได้โดนปลานะครับโดนตอนะครับหมายนี้เป็นหมาย หมายที่เป็นตออยู่ใต้น้ำนะครับมองไม่เห็น นี่กำลังผูกเบ็ดนะครับเครื่องเครื่องผูกเบ็ด อุ้ยอุ้ยอุ้ยมาแล้วนี่นะครับทุกคนนี่ครับผมได้ปลาแล้วครับนี่มันกัดสีเขียวเอ้ยสีฟ้านี่นะครับนี่ครับ โอ้ยอึ๊บเฮ้ยเราปลดปลาก่อนนะครับ นี่ครับนี่ครับนี่ครับ เฮ้ยมันร้องได้ด้วยอ่ะ
โอ้ยว่าแล้วต่อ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 
มันร้องโอ๊ยพี่ทศโอ๊ยพี่ทศ
พี่ทศ
เอามีใครมาเนี่ย
พี่ทศ
หายไป
เนี่ยครับ
สายหอยตีเลย
ใช่สายเบ็ดเต่า
หอยตีเส้นใหญ่
สายเบ็ดเต่า
ที่มันขาด
สายผมเมื่อกี้แหละ
เหยื่อติดด้วยป่ะ
มี
ได้กินหมดละ
ขอให้เจอตัว
เนี่ย อุ้ยเว้ยอะไรเบาๆวะแล้วดูดิมันกินเข้าปากจริงนะ
อืม
เหยื่อดีหรือเปล่า
ก็มันตอดไง
ซุปเปอร์จิก
เอาแล้วเอาแล้วเอามั่งแล้วต่อแล้ว
ต่อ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 
เอาแล้ว
ครับเล็กเล็กใหญ่เราก็นับหนึ่งหมดครับ
ต่อแล้วต่อแล้วบ้าดิ
เฮ้ย
ตั้งกะเพรา
เฮ้ยข้างกะเพรามีเว้ย
มี รอบที่แล้วก็ได้หลายตัวเกี่ยวกุ้ง
เป็นปากเลยอ่ะ เป็นเงี้ยง
บอกแล้วไม่โดนปลาก็โดนตอมีสองอย่าง
อย่าง
นี่เอาตัวนี้จับปลาเลย
เกี่ยวข้างเลย
เออ
ไวเลยมึง
เออนี่ง่ายดีนี่มีที่จับปลาเนี่ย ปลดเร็วด้วย
อ้าวไม่เสียเหยื่อครับเสียไอ้ได้หอยมาได้ป่ะ
อ้าว
เอาใหม่ครับเอาใหม่ครับทุกคนเอาใหม่ครับ นี่ครับ
ด้วยนะไม่ใช่ธรรมดา
เออ
นางนวลแม่งดีกว่ามั้งตกนางนวล
มึงนวลย่างเลย
เกี่ยวตีเกี่ยวนางนวล สายเล็กมันดีอย่างเงี้ยตีไปนู่นเลย
เนี่ยเกมข้างหลัง
ไม่ใช่
เฮ้ยโดนแล้วโดนแล้ว
แสดงมันโผล่ฝั่งด้วย ต่ำ
เฮ้ยโอ้โหหลุด
ฮะ
หลุด
อ้าว
ไม่ที่โดนอะตอ
อ้าว
<laughs> โดนตอหลุด <coughs>
โชคดีที่มึงหลุดไง
คันอ่อนๆแม่งเล่นมันเหนียว
ปากมันบางเนาะ
อืม
ปากบาง
ได้มา
ครับพอปลาเริ่มเงียบเราก็ย้ายหมายนะครับอ๋อน้ำที่นี่ลึกอยู่ประมาณสัก สี่ห้า เมตรได้นะครับ
พี่หมีโดนแล้วครับอุ้ยอุ้ยอุ้ยเอ้ยคุดอีคุดอีคุดอีคุด
อะไรวะแบนๆอะไรวะแบนๆปอใบปอ
อุ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ใบปอใบปอใหญ่ ครับพี่หมีโดนใบปอใหญ่แล้วครับ กินซาบิกิเกี่ยวกุ้งครับ
ไม่ต้องกลัวหลุดแม่งเกี่ยวหลายตัว
โหเบ็ดโดนหลายตัวเลยอ่ะ
เกี่ยวปากเกี่ยวข้าง
ตัวไปโลเลยเนี่ยตัวเนี้ย ตะหวานตะหวานตะหวาน ลงถังไปเลย
ใส่ถัง ลงถังลงถังเดี๋ยวกระเด็นใส่ขา
ลงถังไปเลยโอ้ย นี่ครับ โฉมหน้าของคนตกได้ครับ
เกี่ยวสองทางปากนิดเดียว
อือหือตัวใหญ่
หลุดพอดี
สองฝ่ามือ โดนแล้วครับ
ได้ไหมได้ไหม
เสาไกลครับ เฮ้ยมันกดอยู่มันกดอยู่กดกดงัดขึ้นมา อุ้ยดุกดุกเละดุกเละใหญ่ ดุกเละใหญ่ เดี๋ยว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 
ครับปลาดุกทะเลนี่ก็
มันแทงเหรอ พังเลยเหรอ
เงี่ยงมันนะครับ
แป๊บนึงแป๊บนึง
ทั้งกระโดงแล้วก็คีบซ้ายคีบขวานี่อันตรายนะครับถ้าโดนเข้าไปนี่คือปวดบางคนแพ้อาจถึงตายได้นะครับ ต้องใช้ความระมัดระวังนะครับ
ดุกเละ นี่ครับอังเกย
คืนเลยตัวนี้
กืนเลยครับ มันจะวิ่งเข้าเลยนะ
เข้าอย่างเดียวเรากินเสร็จมันเข้าเข้าอย่างเดียวงัดอย่างเดียว
นี่ครับอังเกยโอ้โหนิ้วร้อนเลย
ครับขณะนี้ก็เป็นเวลาประมาณบ่ายสามโมงกว่าแล้วนะครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่น้ำลงนะครับก็น้ำจืดดันลงมา ทะเลนะครับก็ปลาก็เริ่มจะกินห่างแล้วเราก็เลยตัดสินใจกันว่าโอเคครับเดินทางกลับเข้าฝั่งกันดีกว่านะครับก็ทริปนี้ก็สนุกสนานเล็กๆน้อยๆนะครับก็ ค่าเรือก็ไม่แพงนะครับถ้าเพื่อนคนไหนสนใจก็ติดต่อ ไต่ได้นะครับผม ก็ทริปนี้ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับก็เราก็ไปเที่ยวขับมอเตอร์ไซค์กางเต็นท์กันมา มากพอแล้ววันนี้ก็เปลี่ยนบรรยากาศมา
กลับบ้านแล้วครับวันนี้
ลงทะเลบ้างนี่ก็คือผลงานปลารวมนะครับ
นี่นะครับปลารวมของเรา นี่ครับมีปลาดุกทะเลนี่มีอังเกยใช่ไหมอังเกยอังเกยประมาณสามตัวนะนี่อีกตัวนะครับ
ก็ได้ไม่มากครับก็พอได้สนุกสนานนะครับ อย่างน้อยก็ยังพอมีตัวให้มาฉวยเหยื่อนะครับ โอเคครับผมก็ขอจบคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้เลยนะกันนะครับ